นี่นะคะ เข็ม Dirk มันมีมาใหม่แบบ สิบเล่ม กับแบบยี่สิบเล่ม ตัวสิบเล่มมาใหม่หน้าตาเข็มข้างในจะเป็นสีชมพูม่วง เป็นแพ็คสิบเล่มนะคะ กล่องยี่สิบเล่มก็ยังมีอยู่เป็นบางเบอร์ แบบเดิม สนใจสอบถามได้ค่ะ แบ่งขายเล่มละสามสิบบาท เข็มฮอคยี่ห้อ Dirk นะคะ